Woke up late, jumped out of bed.
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็ได้กล้องตัวใหม่นะครับมาประจำการที่ร้านนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ใช้นะครับถ่ายคลิปรีวิวงานซ่อมให้กับทุกๆท่านได้ดูนะครับวันนี้ก็จะมา unbox เลยนะครับกล้องตัวนี้ก็จะเป็นของ Sony นะครับรุ่นก็คือ ZV-E สิบ Mark ทู นะครับตัวนี้จะบอกว่าสเปคคร่าวๆนะตัวมันเล็กมากนะครับตัวเล็กน้ำหนักเบาที่ผมได้มาตัวนี้ก็เป็นสีดำนะครับจริงๆเดิมแล้วเนี่ยผมมีรุ่น เอ เจ็ด ซี Mark วัน อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยากได้มาเพิ่มนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย การ unbox สินค้านี่เป็นอะไรที่ชอบมากเลยนะครับ อ่านี่เขาก็จะมีเมมมาให้ด้วยนะ หกสิบสี่จิกนะครับเดี๋ยวเอาไว้ที่หลังมาดูภายในกล่องเลย ก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ ที่เห็นก็จะเป็นสายนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋ออันนี้จะเป็นหัวไมค์นะครับจุกไมค์ แล้วก็นะครับแบตเตอรี่ แบตเตอรี่นะครับตัวนี้เป็นขนาด แซด เอฟ หนึ่งร้อย นะครับเป็นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่เราสามารถใช้ร่วมกับ Sony เอ เจ็ด ซี ก็ได้นะครับหรือ เอ เจ็ด Mark โฟร์ ก็ได้นะครับอันนี้ก็ใช้ได้หลายรุ่นนะอันนี้เขาอัพสเปคมาให้ค่อนข้างดีนะครับซึ่งผมเนี่ยมี เอ เจ็ด ซี Mark วัน อยู่แล้วเนี่ยผมสามารถใช้แบตเตอรี่ร่วมกันได้เลย ก็จะมีเลนส์ kit มาให้ด้วยนะครับเทียบกับน้ำหนักกันเนี่ยคือเบามากเดี๋ยวผมจะลองเทียบกับ เอ เจ็ด ซี ให้ดูเรื่องน้ำหนักเนี่ยต่างกันค่อนข้างเยอะแล้วก็ด้วยขนาดเลยเนาะขนาดของ เอ เจ็ด ซี Mark วัน กับขนาดของ ZV-E สิบ เนี่ยจะค่อนข้างที่จะห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับโอเคครับพอเราตั้งค่าอะไรเรียบร้อยแล้วใส่มิมเข้าไปนะครับก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับตัวนี้ก็จอนะครับสามารถเปิดได้นะครับหมุนได้ ค่อนข้างโฟกัสไวมากๆนะครับ สรุปสั้นๆนะครับ Sony ZV-E สิบ Mark ทู นะครับถามว่าดีกว่า เอ เจ็ด ซี ไหมการใช้งานผมมองว่าคล้ายกันเลยนะครับซึ่งราคาค่อนข้างถูกกว่าเยอะนะครับเพียงพอต่อการใช้งานนะครับสิ่งที่แตกต่างกันสองรุ่นนี้ก็คือ เอ เจ็ด ซี Mark วัน เนี่ยเขาเขาเป็นแบบ Full Frame นะครับส่วน ZV-E สิบ Mark ทู เนี่ยเขาเป็นเป็นเซนเซอร์แบบ เอ พี เอส ซี นะครับซึ่งการใช้งานก็คงไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับซึ่งการใช้งานระดับผมเนี่ยก็เป็นแค่การทำแบบคลิปรีวิวทั่วไปนะครับมันก็คงไม่ต้องใช้อะไรขนาดนั้นนะครับข้อดีคือน้ำหนักเบามากๆนะครับแล้วก็ถ่ายแนวตั้งแบบดีมากนะครับโอเคประมาณนี้ครับ
Touch the ceiling on my mind. Dancing in pajamas, no time for fancy dramas. Grooving in the kitchen, that's my kind of mission. Neighborhood is out of sight. Live.